ดีค่ะ สวัสดียามแลงนะคะ ตอนนี้เรากำลังสิแบบ รีโนเวทพื้นสวนใหม่นะคะทุกคน
ไปหาอะไรมาใส่ก้อนหินนั่นนะ
ได้ค่ะ เอาอะไรใส่ดี เราเดี๋ยวหาแนวใส่บักหินก่อนนะคะ พอดีว่านายช่างสั่งมานะคะ พี่น้อง ซื้อบ้านมาหลายปี ถึงฮอดเวลาสิต้องรีโนเวทใหม่ รีโนเวทอันนี้แหม รีโนเวทสวนใหม่แหม ลกหญ้านะคะ แล้วก็ว่าสิเฮ็ดผักสวนครัวสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเก็บก้อนหินนะทุกคน เก็บบักหินแหม เก็บบักหิน เออ เก็บบักหินไว้ เพราะว่าบักหินนี่ซื้อมาเนาะ ก็แพงอยู่เด้ หินอย่างแพงแพง รับจ้างนะคะ รับจ้างเก็บ รับจ้างถอนหญ้า รับจ้างทุกอย่างเลยนะคะ วันละ 350 ผู้ใดสิจ้าง จ้างเลยเด้อ ชั่วโมงละ 350 นะคะ จ้างได้ค่ะ ลกหญ้า เปลี่ยนกรงหนูไปแล้วเรียบร้อย โอ้ มันผุนะเนี่ย ถุงดำ ถุงดำมันก็ผุเป็นนะเนี่ย โอ้ย รีโนเวทสวนใหม่นะคะพี่น้อง รอติดตามตอนต่อไป จักสิแล้วยามใดดอกวะ หน้าฝนหญ้าก็ขึ้นดีดีเด้ ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหน เนี่ยป๊าจะปลูกแต่หัวโหระพาเหรอ
มันไม่มีอะไรปลูก
โอ้เอ้ยเห็นแทงมือป่ะ
มันก็ไม่มีอะไรปลูกมันจะปลูกอย่างอื่นอยู่
แต่มันมีเม็ดผักอยู่ไหม
ไม่ค่อยอยู่ไหน
เม็ดผักอยู่ตรงข้างบ้านนั่นแหละ
แค่อะไร
ผักกาดดอก ที่ชอบไปกินกับฮะ
ต่อมาใช่ไหม เอามาเลย
แต่ป๊าต้องเอาโหระพาใส่กะละมังใส่อะไรนะ ใส่
กระถาง
กระถางใหญ่อะ
โหระพามันติดแล้ว
ก็เอาก็ขุดไป เดี๋ยวเก็บบักหินเก็บบักหินสักก้อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเราสิได้แบบว่า ปลูกผักสวนครัวนำนะคะ ตอนแรกไปหาซื้อบักเขือมาปลูกแหม แต่ว่าบ่มีบักเขือแหม อ๋อว่าแล้วอะไรแทงมือ หนามอันนี้แหมหนามกระบองเพชรแทง
ก็ได้หินมาเท
2 คิว หิ้วไหวไหมล่ะ ปักเหมือนเดิม
เขากรอกเป็นถุงมาแล้ว
เหรอ
เออไอโจเพิ่งไปเอามาคิว
มันอันใหญ่หรือเปล่า
ไม่หินแบบนี้แหละ
ฮะ
เขาตักใส่ถุงไว้ให้ไปเอารถไปใส่เอง
โอ้ย เอารถไปใส่เองไม่เอาหรอก ต้องมาส่ง2 คิว โอเคเราสิไปเฮ็ดอิหยังก็จัดสวนตรงนี้นะคะทุกคน นี่นะกระบองเพชรเฮานะคะปึ๊บ บองบองนะคะ บองบอง เยอะ เยอะมากที่บ้านนะคะ มีบองบอง ยังไม่มีเวลาเอาลงกระถาง แบบน้อยๆไหมพี่น้อง เออป๊าดมันทำไมเยอะจังเลยอ่ะ พี่น้องเบิ้ง
เดี๋ยวเราไม่ดูอะไร
ฮะ
ไม่ดูแลมันก็เยอะเลย
มันต้องตัดแล้วนี่หว่า อุ้ยมันน่ารักมากเลยนะทุกคน เอาตัดก็ได้วะ บิดออกเพิ่งพี่น้องพี่น่าฮักปะนี่ สามารถทำอีกต้นหนึ่งได้เลย อันนี้เป็นต้นหูกระต่าย เดี๋ยวเราสิเอามาแจก เดี๋ยวจะเอามาแจกทุกคนนะคะ อ๋อ มันน่ารักมากเลยอะต้นหัวใจอะโอเคพี่น้องมื้อนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสิเรโนเวทใหม่แล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งนะจ๊ะ